เอกของรายการศึกเพชรปิยะประจำวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับจัดโดยเสี่ยตังปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์เก็บค่าดูค่าชมได้ สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยหกสิบ บาทชาวต่างชาติ หกสิบห้า คนครับ ณัฐพลนาเชือกวิทยาคมคนนี้ครับเจอกับทางด้านของมรกตคมสายไหมครับซึ่งมีวิทยาเพชรสี่หมื่นครับขึ้นมาถอดมงคลให้ หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่ตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่ณัฐพลต่อ ห้าสี่ นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนังครับ อดีตนักมวยดังแล้วก็ผันตัวเองมารับ ราชการครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะครับระดับมัธยมนะครับ แล้วก็มีสอนพิเศษที่ม.เกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการน้ำดีเลยครับกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ เรื่องสีเทาๆนี่แม่ต้องบอกว่าไม่เคยมีคนกล่าวถึงในทางที่ไม่ดีว่าอย่างนั้น เอาละครับปล่อยตัวยกที่สามมานะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เสมอมรกต รูปร่างสูงยาวกว่าแน่นอนครับมรกตได้ความหนุ่มความสดครับ นักชกจากนครศรีธรรมราชครับส่วนทางด้านของณัฐพลครับแม่เสียหลักล้มไปครับจากกาฬสินธุ์ถิ่นเมืองน้ำดำ ดินดำน้ำชุ่มครับวางแข้งขวาครับณัฐพล ถีบซ้ายเจอแข้งซ้ายของณัฐพลครับเกี่ยวครับอ่าล้มไปสองรอบแล้วครับณัฐพล มรกตนี่ฟอร์มล่าสุดนี่แพ้พนมรุ้งและเกียรติหมู่เก้ามาแบบคาใจเลยครับ ขอชนะคะแนนทางด้านของโยธินเอฟเอกรุ๊ปมานะครับต้องขออภัยครับ ที่แพ้พนมรุ้งเล็กนี่เป็นพลอยวิทยาครับส่วนณัฐพลนี่ก็ เอาชนะขวานเพชรสอสุวรรณภักดีมาที่ราชดำเนิน เดินเข้าหาครับ มรกตแม่แข้งขวาของณัฐพลครับมรกตเกี่ยวแล้วแทงขวา เสียบซ้ายครับณัฐพลครับ กระดูกมวยประสบการณ์มวยอยู่ที่เขาแหละครับมรกตตีเข่าซ้ายครับณัฐพลโต้มรกตเด้งตีขวา เสียบซ้ายก่อนจ่าครับหมดยกครับ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของมรกตครับขยับต่อ หกหนึ่ง ครับ มีลูกเหลี่ยม แล้วก็มีเด้งตีแม่ ล้มลงไปครับ ต้องใช้ความหนุ่มความสดครับทางด้านของมรกตครับบทความเก่าครับ ถ้าเกิดบทไม่อยู่ตัวเองก็ต้องยุ่ยเองครับ เสียบขวามาเจอเสียบซ้ายคืนครับดูการจับของมรกตแม่แค่จับได้เปรียบครับ เนี่ยครับโอ้โหกระชากมาแล้วแทงซ้ายครับ แล้วเด้งตีขวาครับขอกระชากคืนมั่งแต่ว่ามรกตไม่ไปครับโอ้โหใหญ่เหลือเกินครับโยนเข่าซ้ายครับ ยิ่งชกยิ่งใหญ่แล้วครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับตีเข่าขวาครับ ณัฐพลพยายามจะแม่พยายามจะล็อกแล้วลงมาตีเหมือนกันครับ ตีเข่าครับมรกตโต้ เอาละครับล็อกได้ครับณัฐพลครับล็อกได้แต่ว่าแม่มรกตก็แก้ทันควันครับ คือล็อกได้ตัวเองมารัดเอวครับให้ทางด้านของเจ้าณัฐพลตีลำบาก ดักแทงซ้ายเจอขวาของมรกต อ่านี่แหละครับไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับมีเหลี่ยมตัวมาช่วยด้วยครับ เสียบซ้ายไปมรกตณัฐพลโต้คืน ตีขวาครับแทงขวาโต้ครับ อ่าโอ้โห งามหยดเลยครับ โอ้จังหวะขาลอยครับ มรกตเขารอจังหวะอยู่แล้วครับแม่ดักแทงเข่าซ้ายอีกที ณัฐพลยังไงครับเจอขวามรกตเด้งตีขวาครับ ณัฐพลพยายามลากมาแล้วตีขวาครับเจอมรกตซ้ายครับ ไม่ต้องเด้งเลยครับมรกตยืนตีก็สูงกว่าครับ เสียบขวาครับหมุนหาเหลี่ยมแล้วตีครับณัฐพลพยายามจะหมุนมาแล้วตีไม่ชัดเจนครับเจอเข่าขวาของมรกตมรกตตีเข่าขวาซ้ำอีกทีหนึ่ง อ้านี่แหละครับรอจังหวะนี้ครับณัฐพลนาเชือกวิทยาคมครับ หลักเหลี่ยมนี่ต้องบอกว่าดีแหละครับณัฐพลแต่วันนี้นี่ไปเจอเหลี่ยมของมรกตชิงทำก่อน อ่าคนละเข่า กรรมการแยกออกมาครับ โอ้กำปั้นหนึ่งสองครับต่อยได้ทีเดียวครับที่เหลือมรกตตีครับ ตีขวาตีซ้าย ตีเข้าไปครับ ตีเข่าซ้ายครับณัฐพลแทงขวาแทงขวาครับ <laughs> เสียตังเสียเนานั่งเชียร์ที่มุมนะครับ ก็เป็นที่นั่งของโปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์จัดศึกก็จะให้มานั่งตรงนี้ครับอ่าแทงเข่า โอ้ดึงไม่ไปครับมรกตครับ ยิ่งชกยิ่งยาวยิ่งชกยิ่งใหญ่ครับ เบียดไปเบียดมาดูดีกว่าเล็กๆนะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่สิบห้าช่วงตัวครับมรกตคมสายไหมเป็นต่อครับ ณัฐพลนี่ต้องมีอาวุธลับแล้วครับ ไม่หมัดก็ต้องศอกแล้ว ปล่อยให้เฮได้สองทีครับมรกตก็มาโต้ เนี่ยตั้งขาดีด้วยครับ ตีเข่าซ้ายคณะพล มรกตซ้ายคืนครับ อ่าพยายามต่อยล่างครับ ดักแทงขวาแดงขวาเข้าไปครับมรกต โอ้ชกไปชกมาอย่างที่ผมเรียนไปแหละครับว่าชกไปชกมาก็ยิ่งเหมือนใหญ่เหมือนตัวใหญ่ขึ้น จริงๆแล้วก็รูปร่างเท่าเดิมนะครับ เพียงแต่เพราะว่าอาวุธมันมันทำแล้วมวยรูปร่างสูงยาวกว่าพอทำแล้วมันเห็นครับ เสียงเชียร์เงียบไปแล้วครับ ศึกเพชรปิยะก็พลิกล็อกไปหลายคู่นะครับ มั่นใจเลยครับทางด้านของเจ้ามรกต คนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะบนมรกตบอกว่าพอแล้วครับพี่ ณัฐพลโอ้โหพอได้ยังไงครับ ดูครับสลับแทงแล้วก็บล็อกหมัดไว้ครับทีบครับโอ้โหกระเด็นเลยครับ แหมจบข่าวแล้วครับแบบนี้ครับเข้าข้างหลังแบบนี้ ไม่หือไม่อือแล้วครับณัฐพลเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ วันนี้ไม่ ไม่พอเหมาะพอเจาะสักอย่างครับมาแล้วครับน้องขอโทษพี่อุ้มพี่ส่งที่มุมครับ <laughs> ก็ไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ สุภาพบุญรอดบุญพาปรากฏผลและสินชัยรัศมีเฟื่องครับ ให้มรกตคมสายไหมชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด ทั้ง